สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับวังเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับเพชรยนต์นะครับเสรีไทย68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube Channel รถมือ2 by วัง และโปรโมชั่นแฟนเพจโปรโมชั่นรถมือ2ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวอีกหนึ่งคันนะสำหรับ Fortuner หน้าแชมป์คันนี้เป็นสีดำ จะเป็นคันที่ค่อนข้างที่หายากและเป็นรถที่ ใช้งานได้ปกติและ นิยมใช้กันมากเลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้เลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็น Fortuner นะครับToyota Fortuner 2.5 ตัว V หน้าแชมป์คันนี้นะปี 2015 สีดำ นะไมล์200,000นะครับป้ายทะเบียน 1272ชนิดไปกรุงเทพแล้วก็รถคันนี้ได้ปรับสภาพทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคันนี้ก็ว่างอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถครอบครัว Fortuner หน้าแชมป์ตอนนี้เพชรยนต์ของเรามีแล้วนะครับสีดำคันนี้เลยนะคันจะเป็นเครื่อง 2.5 นะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้า 3 ชั้นโครเมียมนะครับตัวกรอบเองตัวโลโก้เองอยู่ตรงกลางแถบใหญ่ นะเป็นสีโครเมียมเช่นกันมาพร้อมในเรื่องของชุดไฟโครงหน้าจะนะชุดไฟโครงหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับนะมีไฟตัดหมอกให้นะแล้วก็ตัวกรอบเองตกแต่งในเรื่องของตัวสีโครเมียมกันชนหน้าเป็นที่เรียบร้อยสวยงามสีดำเดิมจากโรงงานเป็นสีเดิมจากโรงงานฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแล้วก็ฝากระโปรงนะฮะสัญลักษณ์ของฝากระโปรงหน้าแชมป์ถ้ามีจมูกเข้ามาก็เป็นเครื่องดีเซลนะฮะถ้าไม่มีจมูกตัวนี้เข้ามาก็จะเป็นเครื่องเบนซินตามสไตล์สัญลักษณ์ของFortuner หน้าแชมป์รุ่นเดียวนะที่ออกแบบแบบนี้นะฮะ ในส่วนของ กระจกนะครับหน้าต่างนะกระจกด้านหน้าเองก็จะเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานมีตรามาร์คโตโยต้าชัดเจนนะฮะพบ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยถึงพฤศจิกนะฮะถึงเดือน 11 ปี 65 เลยทีเดียวนะฮะในส่วนของรายละเอียดของคันนี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์นะครับเสนอขายราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับคันนี้ก็ผ่อนสบายๆแบบฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะ 13,000 กว่าบาทนะฮะคันนี้ ก็รายละเอียดของรถเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของล้อเองนะครับนะดิสเบรกคู่หน้าล้ออลอย6รูร้อยนะครับสีเทาดำนะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวยาง Bridgestone นะฮะในเรื่องของยาง Bridgestone นะฮะขนาดขอบยางนะฮะขนาดขอบยางคันนี้ก็ 265/65 ขอบ 17 นะขอบ 17 ด้วยนะยางก็จะเป็นปี 20 สัปดาห์ที่ 51 นะครับซุ้มล้อภายในในเรื่องของความรายละเอียดของตัวรถเองเดิมๆจากโรงงานซุ้มล้อภายในเดิม นะครับซุ้มล้อภายในเบ้าโช้คเดิมตัวเม็ดอาร์รอยอาร์ตตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวรถเดิมๆยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากสวยงามถาดบันไดนะครับถาดบันไดเป็นสีดำด้านอยู่ในสภาพแข็งแรงและสมบูรณ์นะฮะสีดำนะสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับนะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็พับปิดนะครับปรับมุมมองก็เป็นระบบไฟฟ้าทางระบบเลยนะฮะกันศาสตร์นะครับคันนี้ก็ติดให้เรียบร้อยของ Toyota Fortuner ชัดเจนในส่วนของตัวแหลกด้านบนนะฮะก็ติดตั้ง นะตกแต่งในเรื่องของตัวคิ้วนะด้านบนแล้วก็หลังคาสวยๆนะไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดคันนี้รถสีดำสวยมากเลยนะฮะสำหรับคันนี้กับ Fortuner รถ PPV หรือรถครอบครัว7ที่นั่งนี่เองนะครับ รายละเอียดตรงนี้เลยนะในเรื่องของตัวชุดหลังชุดเบรกหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะฮะดิสเบรกหลัง ชุดแล้วก็ล้ออลอยเดิม6รูร้อยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวยางก็ยางเองก็จะเป็นขอบ17ยางปี20นะครับ ยางปลายปีในส่วนของคาร์ดซีโครงสร้างด้านในเองนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรหรือเป็นชิ้นส่วนโครงสร้างแต่อย่างใดคันนี้รับประกันในเรื่องของตัวโครงสร้างอย่างแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำ จมน้ำตัดต่อ modify ตีลังกาอุบัติเหตุหนักยังไม่มีนะฮะในส่วนของไฟท้ายเองนะครับเป็นไฟหลอดไส้นะครับนะเป็นเครื่อง VN Turbo เป็นรุ่น 2.5 ตัว V นะคันนี้เครื่อง 2005 รายละเอียดของด้านหลังเองนะครับเดิมๆจากโรงงานมีสเกิร์ตหลังนะครับไฟตัดไฟในส่วนไฟสะท้อนแสงอีกคู่หนึ่งท่อไอเสียท่อเดียวอลูมิเนียมนะครับมีในส่วนของยางอะไหล่นะเป็นยางอะไหล่อย่างเรียบร้อยนะครับ ตัว Fortuner สลักชื่อจะเป็นบน แถบนะครับเป็นสีโครเมียมสลักชื่อเป็น Fortuner ไว้ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้นะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับตรงนี้เลยนะฮะขนาดเป็นกล้องขนาดถอยหลังนะฮะในส่วนของรายละเอียดกระจกเดิมนะไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ใบปัดน้ำฝุ่นด้านหลังพร้อมระบบไฟฟ้าครบเลยในส่วนของฝาท้ายนะครับเปิดจากด้านหลังได้นะฮะสามารถเปิดได้เลยนะครับนะรายละเอียดของฝาท้ายเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโชคอัพนะครับตรงนี้คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะไม่มีการโยกเยกหรือไม่มีการ มีเสี่ยงนะเสี่ยงจากโชคอัพเลยนะในส่วนของโครงสร้างตัวน็อตเองอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะในเรื่องของตัวน็อตเองนะครับรอยอาร์ตเดิมนะฮะตรงนี้ โครงสร้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะ ภายในจะเป็นโทนสีดำเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะแล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งที่มีเบาะที่นั่งอยู่3แถวแถวหลังสุดเนี่ยสามารถเก็บพับได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของตัว อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือต่างๆคันนี้อยู่ครบและอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะพรมนะครับสีดำนะสวยงามนะฮะคันนี้ได้ปรับสภาพทำความสะอาดสปาในห้องผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคันนี้เก็บงานรายละเอียดยิบเรียบร้อยนะฮะคันนี้รอเจ้าของที่แท้จริงนะฮะในส่วนของด้านบนนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่ สีสว่างนะครับมีช่องระบายอากาศทุกจุดนะแล้วก็มีที่มือจับนะครับแล้วก็ไฟส่องภายในเป็น warm light อันนี้อยู่ในระบบไฟฟ้าคันนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะติดไฟในเรื่องของไฟดวงภายในก็คือติดปกติเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของบานประตูนะฮะเรามาดูในส่วนของบานประตูกันบ้างฮะบานประตูคันนี้ก็นะครับบานประตูเดิมจากโรงงานนะครับนะเป็นบานประตูสีกรมนะตกแต่งในเรื่องของสีดำแล้วก็ตัวหนังเองจะเป็นสีกรม นะครับเป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับมีที่ใส่มีที่วางแก้วนะฮะแล้วก็ลำโพงติดรอบด้านรอบบ้านนะฮะรอบบ้านเลยนะฮะมีรอบด้านเลยทีนี้อยู่ประมาณ4จุดด้วยกันแต่ว่ารายละเอียดของโครงสร้างตัวนี้ก็คือเดิมๆนะตัวน็อตเองนะครับ บานประตูเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ตัวรอยตะเข็บเองนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียว นะครับ แน่นๆเลยนะแน่นเลยยังไม่เคยมีการแกะใดขึ้นมานะฮะ นะครับรอยอาร์ตเดิมจากโรงงานนะภายในเองก็จะเป็นภายในเบาะหนังจะเป็นสีกรมนะครับจะออกดำๆออกจากกรมนะฮะ เป็นเบาะหนังมีที่พักมีที่พักมือด้วยนะฮะตรงกลางมีพักมือนะครับนะแล้วก็ด้านบนเองก็สามารถปรับแอร์ได้อิสระด้านบนนะมีช่องระบายอากาศเองก็สวยนะฮะปรับสภาพรถสวยนะฮะหอมมีกลิ่นหอมปรับสภาพสปาในห้องยังติดอยู่นะฮะในเรื่องของตัวที่มือจับเองนะครับจะมีเป็นสีโครเมียมแล้วก็เจ้าของเดิมได้ใส่ ในส่วนที่กันรอยนะครับกันรอยเล็บรอยข่วนต่างๆนะฮะ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าทุกบานนะครับคันนี้แผงควบคุมก็จะเป็นแผงควบคุมที่เป็นลายไม้นะตามนี้เลยนะฮะแล้วก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับออโต้เซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกอันนี้คือสุอันนี้สมบูรณ์แบบเลยมีครบเลยในเรื่องของตัวโครงสร้างเองเดิมๆจากโรงงานติดฟิล์มของลามิน่านะครับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันแล้วลามิน่าเรียบร้อยกันแดดกันแสงนะฮะในส่วนของหัวลำโพงเองก็จะมีลำโพงเล็กๆอยู่จุดหนึ่งนะฮะทั้งสองด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเบาะหนังทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็เบาะฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ปรับได้นะฮะเป็นปรับเป็นเบาะฝั่งไฟฟ้าปรับได้6ทิศทาง รายละเอียดของตัวรถเองสติ๊กเกอร์นะครับคันนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะสภาพสมบูรณ์สวยๆงามๆนะครับนะตรงนี้ก็จะมีแผงควบคุมนะฮะพับปิด กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเพิ่มไฟที่หน้าปัดด้านหน้านี้เองนะฮะ นะครับก็รายละเอียดของรถเองได้นะฮะได้พวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังแบบ3ก้านนะฮะแล้วก็มีตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้ตัวสี เมทัลลิกหรือสีเทาดำนะฮะ คันนี้นะฮะเป็น Toyota Fortuner นะฮะ 2.4 ตัว V นะครับปี 2015 สีดำคันนี้ เลขไมล์เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้เลขไมล์เดิมนะ 208,196 กิโลเมตรนะครับเลขไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะ แล้วก็คันนี้หน้าปัดเดิมนะครับหน้าปัดเดิมแล้วก็สภาพหน้าปัดเองก็สวยนะก็สัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบ นะครับในเรื่องของตัวพวงมาลัยเองนะฮะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ฝั่งขวาก็จะควบคุมนะฮะจะเป็นวางสาย รับสายวางสายแล้วก็ดู display ต่างๆที่อยู่ด้านหน้านะปัดหน้าจอแล้วก็ฝั่งซ้ายจะควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงหน้าเลยนะฮะในส่วนของคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะมีช่องระบายอากาศอีก4จุดทีเดียวนะฮะแล้วก็มีลำโพงมีในเรื่องของตัวบอกนาฬิกานะฮะตรงนี้ก็ให้นะครับ ในส่วนของจอนะครับจอนี้นะฮะเป็นจอเครื่องเสียงเป็นจอเดิมจากโรงงานมี Navigator คันนี้มาพร้อมในเรื่องของ Navi มีเรื่องของ DVD FM AM ใช้งานปกติ เป็น Air Auto แล้วนะฮะคันนี้ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็ เป็นในสิ่งที่เสียบอะแดปเตอร์นะฮะเป็นเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็AUX นะครับ USB นะครับที่วางแก้วอีก2จุดตรงนี้วางโทรศัพท์ได้เกียร์ออโต้หุ้มหนังนะครับหุ้มหนังแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้ นะครับสีดำนะด้านหน้าจะเป็นสีดำเบาะจะเป็นสีกรม ที่วางอุปกรณ์นะครับตรงนี้อยู่ครบและก็หนังสือคู่มือสำเนาเล่มคันนี้ก็ครบๆเหมือนกันกระจกมองหลังเองก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะที่บังแดดนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่นกันนะฮะมีกระจกให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้นะฮะจะให้กำลังแรงม้าและเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะลักษณะของเครื่องยนต์เครื่องเสียงเสียงของเครื่องยนต์นะฮะความสั่นของเครื่องจะเป็นยังไง ตามมาดูเลยนะฮะ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของFortuner นะครับ 2.4 เครื่อง 2005 คันนี้นะฮะ ก็มาพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล D4D นะครับนะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรนะครับรายละเอียดของตัวรถเองเดิมๆนะอยู่นะฮะในเรื่องของตัวเสียงของเครื่องยนต์เองเดินเรียบนะฮะไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันซึมเครื่องแห้งๆแล้วคันนี้ได้ปรับสภาพทำความสะอาดภายในห้องเครื่องไปที่เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเสริมเบรก ABS นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ของ Toyota ใหญ่เลยนะเป็นแบตเตอรี่น้ำในส่วนของแผ่นเพจโครงสร้างนะครับตัวน็อตเองนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียว นะฮะตัวน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะคันนี้เดินเรียบเดินสบายเลยนะฮะก็ฝากอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับคันนี้เลยนะฮะเป็น Fortuner หน้าแชมป์ที่เป็นยอดนิยมนะฮะที่แพ้กันใช้กันแพร่หลายนะฮะกับตัว Toyota นะครับ Fortuner 2.5 ตัว V ปี 2015 สีดำคันนี้ป้ายทะเบียน 1272 ราคาขาย 699,000 บาทนะครับผ่อนสบายๆเพียงแค่ 13,000 ปลายๆนะครับคันนี้เลยนะฮะ สามารถมาชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะทั้ง 2 สาขาไม่ว่าจะเป็นเสรีไทยนะฮะ68 แยก 1 สำนักงานใหญ่และเสรีไทย 95 สาขา 2 นะครับ เบอร์ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับ 062-183-7570 นะครับโทรมา add ไลน์คุยกันรายละเอียดเรื่องรถได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัดไฟแนนซ์ต่างๆ โทรกันไม่ได้เลยนะฮะก็ฝากช่องนะครับ YouTube Channel รถมือ2ใบวังนะฮะแล้วก็แฟนเพจนะครับโปรโมชั่นรถมือ2ฟรีดาวน์นะฮะวันนี้ผมเซวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ